สำหรับหน้าเว็บที่ผมกำลังกดอ,อยู่นี้ก็คือหน้าโชยยอดของผมนั่นเองนะฮะก็ยอดที่คุณเห็นอยู่4,030ตรงนี้นะฮะก็คือยอดที่ผมทํามาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มนะฮะนี่ก็จะเห็นว่ามีการาฟอยู่ข้างล่างนะตั้งแต่วันที่ผมเริ่มทานะฮะจนถึงตอนนี้นะฮะที่มียอดอยู่เท่านี้นะครับผมยอดทั้งหมดก็จะเห็นว่าจากการาฟก็จะเห็นนะครับว่า มันขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะจากจากตอนแรกเนี่ยอาจจะยังน้อยๆอยู่นะฮะแล้วก็จะค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามตามระยะเวลาที่ท,ที่ทำนะครับแน่นอนครับทการการทำการทำ,ท,ำทำเว็บอเมซอนเนี่ยไม่ใช่ว่ามาถึงจะทําปุ๊บแล้วก็ยอดเด้งปั๊บเลยมันมันมันไปนบบไม่ได้อยู่แล้วนะฮะถ้าทำอย่างนัง้นได้ก็คงจะเก่งเก่งมากๆแล้วเก่งเกินไปแล้วนะครับผม โดยปกติครับข้าวชนครับเป็นเป็น,เป,นเป็นสิ่งเดียวนะครับที่จะทําให้เราประสบความสาเร็จในการทํางานตรงนี้นะฮะไม่ใช่เรื่องผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะต้องทําทุกอย่างจากศูนย์นะฮะแน่นอนว่าเราเริ่มเร,เ,รเราเริ่มจากศูนย์เนะี่ยอย่างตัวผมเองเนี่ยทำตอนแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะดีในทุกอย่างนะฮะผิดพลาดตลอดเดี๋ยว,เด,ยวเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับของปีที่แล้วอย่างเดียวนะฮะ มาดูยอดเริ่มต้นที่ผมทำตอนผมเริ่มต้นอ่าอันนี้ของปีที่แล้วจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยผมมีรายได้อยู่แค่89,000เหรียญเองทั้งหมดตั้งแต่เริ่มมาตอนต้นเดือนต้นเดือนต้นเดือนเออออกเตบอร์ก็คือตัวตัวลา <c oughs> นะครับ <c oughs> ก็จะเห็นว่ายอดขายของผมมีเพียงเท่านี้เองนะฮะมันเป็นจุดเริ่มต้นของผมที่ทําฉะนั้นเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันก็ย่อมที่จะขายสินค้าได้มาก น้อยแตกต่างกันอยู่แล้วแต่โดยรวมว่าเนี่ยมันมันยังไม่ถึงแค่ได้ว่ายังไม่พีคดีกว่าในในความคิดของผมคือในควาคิดของผมคือมันยังไม่พีคมันยังได้เพียงเท่านี้อยู่นะฮะซึ่งผมเองก็ทําเต็มที่ทําทําตามแนวทางนะฮะที่ผมที่ผมได้ได้บอกเอาไว้ในในในคอร์สการสอนของอเมซอนในแบบของผมแบบนี้นะฮะก็เริ่มทํามาเรื่อยๆเรื่อยๆจากจากศูนย์ เป็น10เป็นร้อยก็ค่อยๆทำไปนะฮะภายในเวลา3เดือนนะฮะมันก็ได้ผลเท่านี้นะฮะแปดหมเดี๋ยวจะไปดูยอดของของของ,ของปีนี้นะฮะยอดของปีนี้ที่ผมทำนะครับมันถึงจุดพีคนะฮะคือการทำา Amazon แบบนี้เนี่ยเมือม่อเมือ่อเมื่อจุดหนึ่งเมือม่อเมื่อสินค้าของเราเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ที่หหรือว่ามาันยู่ต้นๆแล้วเนี่ยมันก็จะ ขายดีอัตโนมัติจะเห็นว่าว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันจะมีแบบกับขึ้นนะฮะพอพอพอขึ้นมาปีใหม่ปั๊บกราฟเด้งเลยเห็นไหมฮะอย่ากราฟเด้งเลยก็คือแต่ว่าแต่ว่าก็แต่ว็ามันมนก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะขายได้ทุกวันขายได้ดีๆงั้นทุกวันนะฮะมันก็มีบางวันบ้างที่มันที่มันขายไม่ได้มันก็มีมีเช่นกันครับนั้นเนี่ยอย่าไปวิตกจลิตเวลาที่มันขายไม่ได้ผมมองว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะ ขายดีเท่าไหร่มันก็ต้องมีวันที่ขายไม่ดีบ้างเกิดขึ้นบ้างนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นคร่าวๆนะฮะเป็นยอดคร่าวๆที่ผมทํานะครับก็สิ่งหนึ่งเลยครับที่ที่ที่อย่าอย่าหมดก็คือกาลังกาลังใจนะครับแล้วก็ความอดทนนะฮะตั้งใจทําค่อยๆทํานะครับยิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยอย่าอย่าเร่งนะฮะทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอย่าประมาทแล้วก็ อย่าช้าจนเกินไปนะฮะถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นมัน,ม,นมันถูกต้องแล้วเนี่ยก็ทำให้เต็มที่ครับผมเอาจจช่วยนะฮะเพื่อให้ได้ยอดสูงสูงเข้าไปอีกสูงขึผมไปเลยนะครับขอบคุณมากครับผม